ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ลูกเพจ ได้ยินเสียงสัญญาณไหมเอ่ย ตอนนี้เดี๋ยวรอลูกเพจเข้ามาดูกันก่อนเนาะ ถ้าใครเข้ามาดูแล้วเนี่ย ส่งสัญญาณหรือว่าพิมพ์บอกหน่อยนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยเสียงชัดเจนไหมคะ ลูกเพจค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีลูกเพจค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันหยุดนะคะ ก็ใครตื่นเช้าก็เข้ามาดูไลฟ์สดอีจันกันนะ สวัสดีค่ะ งั้นเดี๋ยวเวลเช็คเสียงสัญญาณดีกว่าว่า เสียงชัดเจนหรือเปล่า แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คสัญญาณเสียงนิดนึง วันนี้เนี่ยก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ของโรงครัวลุงอู๊ด โอเค ชัดเจน วันนี้นะคะก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ของโรงครัวลุงอู๊ดอีจันนะคะ หมายถึงวันสุดท้ายที่ตั้งที่เพชรบูรณ์นะคะ แล้วหลังจากนี้ลุงอู๊ดก็จะเคลื่อนพลไปยังจังหวัดอื่นต่อ แต่ว่าเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยก็ต้องรอลุงอู๊ดมาอัปเดตอีกทีนะคะ ว่าโรงครัวลุงอู๊ดอีจันเนี่ยจะไปตั้งที่จังหวัดไหน แต่แน่นอนค่ะว่าถ้าเห็นโรงครัวลุงอู๊ดอีจันสัญจรไปจังหวัดไหนเนี่ยให้เชื่อมั่นได้เลยว่าจะไปช่วยซับทุกข์นะคะ ซับความหิวให้กับชาวบ้านนะคะ ที่เดือดร้อนจากการต้องประสบภัยน้ำท่วมในช่วงนี้นะคะ อันนี้เราก็มาให้เห็นภาพบรรยากาศการทำงานนะคะ ของพี่ๆทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของลุงอู๊ดเองนะคะ แล้วก็พี่ๆทีมงานเพชรเกษมนะคะ แล้วก็นี่ก็ต้องบอกว่าพี่ๆที่เป็นทางหน่วยงานในท้องถิ่นนะคะ อย่างเทศบาลตำบลตาลเดี่ยวเนี่ยก็มาช่วยด้วยนะคะ
ให้ติดน้ำหน่อยนะแบงค์ ให้ติดน้ำมาหน่อย
นี่
มันจะได้ไม่แห้งมาก
<laughs> คุณแม่ตื่นแต่เช้าทุกวันเลย น่ารักมากคุณแม่ คุณแม่เลยค่ะ ลุงโอ๊ตวันนี้วันสุดท้ายแล้วที่เพชรบูรณ์ เป็นยังไงบ้าง
ครับผม ก็สถานการณ์ดีขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็คือน้
ไม่ติดใช่ไหม
ำลดหมดแล้ว
ติดตรงไหน
นะฮะ น้ำลดหมดแล้วนะครับลูกเพจ
ติดอย่างนี้ใช่ไหม ดูโทษนะคะ
ครับ สถานการณ์ดีขึ้นแล้วก็น้ำลดหมดแล้วนะฮะวันนี้เรายังเสิร์ฟอาหารให้อีก1วันนะครับ แล้วก็ช่วงบ่ายนี้เราก็จะเคลื่อน พลไปที่จังหวัดน่านนะครับ เบื้องต้นได้รับรายงานว่าที่จังหวัดน่านกำลัง
เอาอย่างนั้นเลยใช่ไหม
ม
เมื่อคืนยังนั่งอยู่ด้วยกันเลยนะ
ีน้ำท่วมนะฮะ ก็อยู่ระหว่างประเมินสถานการณ์นะครับ เช้านี้ก็500 1,000 กล่อง นะ1,000 กล่อง ใช่ นะครับ
ไข่ขยับหน่อยรถไข่ขยับหน่อย
เช้าวันนี้เราลงประมาณ6 โมงเช้า
ไข่ขยับหน่อยจ้า
นะครับ ขอบคุณลูกเพจนะครับขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ลุงอู๊ดเสียงอาจจะเริ่มหายนะครับเนื่องจาก ใช้เสียงมากไม่ได้เป็นโควิดนะครับ
ใช้เสียงในการทำงาน
ใช่ใช่
เมนูวันนี้เป็นอะไรคะลุงอู๊ด
เมนูไก่ผัดถั่ว
ไก่ผัด
อร่อยฮะอร่อยสะอาดอร่อย
อร่อยทุกอย่างค่ะ
ครับ
อร่อยทุกอย่างโรงครัวลุงอู๊ดเรารับประกัน
ทุกอย่าง
น้อย เฮ้ยน้อย
นี่พี่จง
เลขา
เลขา
น่ารักมากตั้งแต่วันแรกที่มาถึง
นะ พี่จงนี่น่ารักมากเลยนะเป็นเลขานุการนายกเทศบาล ตำบลตาลเดี่ยว
ดูแลเราดีมาก
ช่วยผมทุกวันเลย
ช่วยตั้งแต่เช้ายัน
<laughs> ช่วยเรา
ยันกลางคืนยันกลางคืน ยันกลางคืน
ใช่
ไข่ต้มทุกวัน
นะครับ
อ่ะก็ต้องบอกว่าเมนูวันนี้นะคะก็เป็นไก่ผัด พริกถั่วไก่ผัดถั่ว ไก่ผัดถั่วนะแล้วก็มีไข่ต้มนะคะก็แน่นอนว่าพี่ๆนะคะเขาก็ตั้งใจทำเมนูนะคะทิ้งทวนก่อนที่จะมีการเคลื่อนพลนะคะไปเมื่อกี้ลุงอุ๊ดบอกแล้วว่าจะไปที่น่านเนาะส่วนจะเป็นจุดไหนของจังหวัดน่านเนี่ยเดี๋ยวรอให้ทางลุงอุ๊ดเดี๋ยวแจ้งให้ทราบอีกทีนึงเนาะเดี๋ยวมาติดตามกันอีกทีวันนี้เราก็เก็บภาพบรรยากาศนะคะก่อนที่เราจะลาจากเพชรบูรณ์แล้วก็ไปที่น่านกันนะคะส่วนบอกเลยว่าชาวน่านเนี่ยก็รอต้อนรับโรงครัวสัญจรของลุงอู๊ดอีจันได้เลยนะคะไม่ผิดหวังแน่นอนไปที่ไหนก็คือไปซับความเดือดร้อนนะคะไปบรรเทาความทุกข์นะคะ ได้อิ่มกันแน่นอนค่ะ เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยทีมงานของลุงอู๊ดเนี่ยไม่ได้ทำข้าวแค่500หรือ 1,000 กล่องนะคะแต่ทำเป็น 3,000 4,000 กล่องเลยนะคะ รวมๆแล้วเนี่ยถ้าอยู่แบบหลายๆวันเนี่ยเป็นหมื่นๆกล่องเลยนะคะลูกเพจขาแล้วก็ที่สำคัญค่ะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะก็คือตอนนี้อย่างที่ทราบกันดีว่าข้าวของเนี่ยราคาแบบขึ้นสูงมากๆเลยพวกวัตถุดิบอะไรต่างๆเนี่ยก็ อยู่ในราคาที่สูงมากกว่าปีที่แล้ว
ไก่โล 120
ไก่โลเท่าไหร่นะลุงอู๊ด
ไก่โล120ตกใจเลย
ตกใจเลย
ปีที่แล้วมาช่วยน้ำท่วมที่หล่มสักไก่โล65 บาท
ปีนี้120
ปีนี้120ตกใจมากเลย
เนาะก็อยากจะขอให้ทางลูกเพจนะคะถ้าหากว่าอยากร่วมบุญกับโรงครัวลุงอู๊ดอีจันนะคะก็สามารถที่จะร่วมบุญมาได้นะคะแล้วก็คือเราปักหมุดเอาไว้แล้วนะคะเลขที่บัญชีนะคะก็จะเป็นของทางมูลนิธิเพชรเกษมโดยตรงนะคะก็สามารถร่วมบุญกันได้นะคะสวัสดีค่ะพี่แบงค์
ดีค่ะ
นี่เป็นแบบจิตอาสานะคะพี่แบงค์น่ารักมากเมื่อวานก็ไปช่วยชาวบ้านนะคะล้างบ้าน้มาอ่ะส่วนวันนี้ก็มาช่วยนี่
ใช่อยากมามาก ถูกแล ว เป็นวันสุดท้ายแล้วสำหรับ
ตักข้าวกล่องเป็นวันสุดท้ายที่เพชรบูรณ์เนาะ
ที่เพชรบูรณ์
ที่เพชรบูรณ์
เราจะต้องไปฤดู
ฤดูน้ำท่วมต่อ
น้ำท่วมต่อที่จังหวัดน่าน
ที่น่านแต่ว่าพิกัดไหนเดี๋ยวรอลุงอู๊ดแจ้งรายละเอียดอีกทีนึง
ใช่เป็นห่วงนะไม่ใช่แค่จังหวัดน่านและเพชรบูรณ์เป็นห่วง่
ใช
คนทั่วประเทศเลย
ใช
ไม่รู้ว่าน้ำจะแบบมามากขนาดไหนไม่รู้ว่าพายุจะเข้ามาอีกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
่ ก็ต้องคอยเฝ้าระวังแล้วก็จับตาดูกันนะคะอ่ะวันนี้ทั้งหมด 1,000 กับอีก500 กล่องนะคะหากว่าจำไม่ผิดที่ลุงอู๊ดบอกเมื่อสักครู่นี้ก็เดี๋ยวจะมีหน่วยงานท้องถิ่นนะคะมารับเข้ากล่องนะคะก็จะไปให้กับชาวบ้านแล้วก็เหมือนล่าสุดเนี่ยตรงนี้เนี่ยเขาจะห่างออกไปสักนิดนึงอ่ะจะมีเครื่องที่ผลักดันน้ำแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูอยู่เนาะก็นั่นแหละค่ะเดี๋ยวจะเอาข้าวเนี่ยไปให้กับพี่ๆเจ้าหน้าที่กันด้วยนะคะอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังครัวกันบ้างดีกว่าตอนนี้เนี่ยก็ครอบครัวก็คือเริ่มเก็บกันแล้วนะคะเพราะว่ามื้อนี้เนี่ยที่เพชรบูรณ์เนี่ยก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะก็เนี่ยเริ่มเก็บเริ่มล้างกันแล้วนะคะ นี่ไงวันนี้ได้ออกกล้องแล้ว อ่ะพามาดูหลังครัว นี่ เป็นไงลูกเพจ ความทุ่มเทนะคะของพี่ๆทีมมูลนิธิเพชรเกษมนี่โอ้โหแล้วลูกเพจเชื่อไหมผัดหม้อใหญ่ขนาดนี้นะแต่รสชาติก็คือแบบเข้าถึงพริกถึงขิงมากถึงเนื้อมากคือรสชาติเนี่ยไม่มีจืดเลยคือปกติถ้าเราแบบทำกับข้าวที่แบบเยอะขนาดนี้เนาะมันก็อาจจะมีบางทีบางครั้งที่แบบรสชาติมันไม่คงที่แต่ว่าที่โรงครัวลุงอู๊ดอีจันเนี่ยบอกเลยว่าอร่อยทุกอย่างรสชาติคือแบบถึงใจนะคะ ก็เป็นภาพความทรงจำนะคะเป็น ข้าวกล่องนะคะวันสุดท้ายที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะแล้วก็หลังจากเนี้ยเดี๋ยวลุงอู๊ดก็จะสัญจรไปที่น่านต่อลุงอู๊ดอยากให้พูดความรู้สึก แทนชาวเพชรบูรณ์หน่อยที่ได้มาในวันนี้
ผม ในฐานะลุงอู๊ดอีจันเนาะได้นำ โรงครัวแล้วก็ทีมงานมาช่วยเหลือชาวหล่มสัก ตั้งแต่ น้ำเริ่มเข้า รับหนังสือฉบับแรก จากอำเภอหล่มสัก ไม่ได้ต้องคิดอะไรมากเลยนะครับ พร้อมล้อหมุนทันทีเลยนะฮะมาถึงที่นี่ประมาณตีหนึ่ง ฝนตกหนักมากตั้งโรงครัว ผ่าสายฝน นะครับ3 วันที่เรามาอยู่ที่นี่ประทับใจอะไรหลายๆอย่างหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็น เจ้าหน้าที่เทศบาล นะครับ ตำบลตาลเดี่ยวที่นี่ประชาชนที่หลั่งไหลมาช่วยกันแพ็คข้าวมาทำข้าวตื่นตัว กับการช่วยเหลือ ตื่นตัวการเป็นผู้ให้นะครับ ประทับใจจริงๆและขอบคุณมากๆเลยนะฮะวันนี้ เรา เข้าสู่ภาวะปกติแล้วน้ำลดลงหมดแล้วล้างบ้านกันหมดแล้วนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ผู้ประสบภัย ที่ ได้รับผลกระทบ มีกำลังใจแล้วก็ใช้ชีวิตต่อไปนะครับเรามาซับทุกข์ของพวกท่าน เรามาให้กำลังใจพวกท่านนะครับนี่คือครัวลุงอู๊ดอีจันครับ
เดี๋ยวเจอกันที่น่านเนาะโอเคขอบคุณค่ะ
ครับเดี๋ยวเราก็เคลื่อนพลช่วงบ่ายนี้นะครับกำลังพลทั้งหมดจะไปที่จังหวัดน่านนะครับขอบคุณมากนะครับลูกเพจครับ
ขอบคุณค่ะ
ต้องขอบคุณลูกเพจด้วยนะทุกบาททุกสตางค์ทำข้าวกล่องเลี้ยงคนนะครับขอบคุณลูกเพจด้วยแล้วก็วันนี้เป็นวันศาสตร์จีนแล้วก็เป็นวันแม่ด้วยก็ขออนุโมทนาบุญให้กับลูกเพจทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะครับลูกเพจครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
นี่ก็เป็นความในใจของลุงอู๊ดนะคะก็ขออนุญาตสาธุสาธุกับลูกเพจทุกๆท่านเลยนะคะที่มีส่วนร่วมในการร่วมบุญในครั้งนี้เอาล่ะเดี๋ยวเราก็ลากันไปด้วยภาพบรรยากาศนะคะข้าวกล่องนะคะ อ๋อนี่ท่านนายกท่านนายก ท่านนายกท่านนายกเทศบาล ท่านนายกสวัสดีค่ะ วันนี้วันสุดท้ายแล้วของโรงครัวลุงอู๊ดอยากฝากอะไรถึงลุงอู๊ดแล้วก็พี่ๆทีมงานไหมคะ
โอ้ฝากขอบคุณมากๆเลยครับทีมงานทุกท่านโดยเฉพาะทีมงานของลุงอู๊ดแล้วก็ลุงอู๊ดด้วย มากินนอนอยู่ด้วยกัน3 วัน 3 วัน 3 คืนเลยละที่มาอยู่ด้วยกันนี่ ชาวบ้านฝากขอบคุณมากชาวเทศบาลตำบลตาลเดี่ยวนะครับขอบคุณทีมงานของลุงอู๊ดเพจอีจันมากๆเลยครับผมว่าหนึ่งเรื่องอาหารประทับใจทั้ง ในคุณภาพแล้วก็อาหารอร่อยแล้วก็สะอาดนะครับแล้วก็ อันหนึงก็คือหนึ่งถือว่าเป็นน้ำใจที่ชาวตำบลตาลเดี่ยวไม่ลืมเด็ดขาดครับผมอันนี้ขอบคุณมากๆครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
คำขอบคุณจากเทศบาลตำบลตาลเดี่ยวทุกท่านครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ก็เป็นท่านนายกเทศบาลนะคะตำบลตาลเดี่ยวนะคะ ก็ต้องบอกว่าท่านนายกเนี่ยก็อยู่กับทีมงานแล้วก็อยู่กับลุงอู๊ดนะคะ ตลอดตั้งแต่ที่เราลงมาเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลย เราได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีนะคะซาบซึ้งมากๆเลย ขอบคุณนะคะ ลูกเพจทุกๆท่านนะคะ ที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่วันแรกนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกบาททุกสตางค์นะคะ ของลูกเพจไม่ว่าเราจะขอเปิดรับบริจาคสัก กี่หนกี่ครั้งเนี่ยลูกเพจก็ร่วมบุญร่วมใจกันมาตลอดเลยต้องขอบคุณมากจริงๆค่ะทุกบาททุกสตางค์ของท่านนะคะอยากให้รับรู้ไว้เลยว่าเรานำมาทำบุญจริงๆค่ะทำบุญให้กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันคนไทยด้วยกันนะคะเราจะไม่ทิ้งใครเอาไว้ข้างหลังค่ะคำคำนี้เนี่ยพี่จันบอกเอาไว้เสมอนะคะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่พี่จันจะไม่ทิ้งใครเอาไว้ข้างหลังเลยนะคะแล้วก็นี่แหละค่ะก็เลยเกิดเป็นเพจอีจันเกิดเป็น โรงครัวลุงอู๊ดอีจันขึ้นมาเพื่อบรรเทาทุกข์ให้กับชาวบ้านที่เดือดร้อนนะคะก็ขออนุโมทนาสาธุให้กับ ผู้ที่ร่วมบุญเข้ามานะคะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมทุกๆท่านนะคะเป้าหมายต่อไปค่ะที่เราจะไปกันก็คือจังหวัดน่านนะคะแล้วพบกันนะคะส่วนจะเป็นพิกัดไหนเนี่ยเดี๋ยวรอลุงอู๊ดชี้แจงรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ